เชื้อราเขาเป็นเจ้าของนะเขาเอาไปใช้ทุเรียนนะผมก็ถามว่าน้าเป็นยังไงดีไหมเขาบอกอย่างเงี้ยหายหมด นอกจากจะว่ามันสุด
ไหวอะไหวอะเนี่ยมันเป็นรักษามาสามสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วจะตายก็ไม่ตายจะฟื้นก็ไม่ฟื้นเนี่ย
ตายเลยเหรอ
หลังจากที่หว่านใบหยกและพ่นกิ่งทองไปได้หกวันครับพี่น้องครับโอ้โหแตกยอดใหม่มาเลยครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ สัญญาณฟื้นคืนแล้วนะครับนี่ครับแตกยอดใหม่สวยงามแล้วครับพี่น้องครับนี่เห็นชัดเจนเลยว่าสินค้าใช้ดีมากๆครับพี่น้องครับ สินค้าของเราได้รับมาตรฐาน ร่วมมือกับธนาคารธกส ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานกิ่งทองใบหยก และไทม์สปีดของเราครับพี่น้องครับนี่แหละครับโอ้โหหัวใหญ่ๆ หัวยาวๆและแป้งดีด้วยครับพี่น้องครับ
เชื้อราเขาเป็นเจ้าของนะเขาเอาไปใช้ทุเรียนนะผมก็ถามว่าน้าเป็นยังไงดีไหมเขาบอกอย่างเงี้ยหายหมด นอกจากจะว่ามันสุด
ไหวอะไหวอะเนี่ยมันเป็นรักษามาสามสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วจะตายก็ไม่ตายจะฟื้นก็ไม่ฟื้นเนี่ย
หลังจากที่หว่านใบหยกและพ่นกิ่งทองไปได้หกวันครับพี่น้องครับโอ้โหแตกยอดใหม่มาเลยครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ สัญญาณฟื้นคืนแล้วนะครับนี่ครับแตกยอดใหม่สวยงามแล้วครับพี่น้องครับนี่เห็นชัดเจนเลยว่าสินค้าใช้ดีมากๆครับพี่น้องครับ สินค้าของเราได้รับมาตรฐาน ร่วมมือกับธนาคารธกส ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานกิ่งทองใบหยก และไทม์สปีดของเราครับพี่น้องครับนี่แหละครับโอ้โหหัวใหญ่ๆ หัวยาวๆและแป้งดีด้วยครับพี่น้องครับ